สบายดีทุกคนสบายดีเด้อสบายดีตอนเย็นพี่น้องแม่ข่อยแกงหน่อไม้บ่มีไผกินพี่น้องเอ้ยข่อยสิตักซิมก่อน ตักซิมก่อนถ้าก็มาแต่เฮือนอ่อนใหญ่ เดี๋ยวสิตักซิมพี่น้อง แล้วมากินนำกันแซ่บๆมาจ้ามาจ้ากินด้วยกัน สบายดีเด้อสบายดีตอนเย็นพี่น้องมามากินข้าวแกงหน่อไม้ แม่เขาแกงหน่อไม้แต่เช้าผมมีไปกินน้ำลาว อืม มีไปกินน้ำลาวข่อยมาแต่เฮือนอ่อนใหญ่เขาก็เลยกินแกงหน่อไม้ อือฮึ แซ่บอยู่ แกงแซ่บอยู่ แม่ขอแกงใจลง ใส่บังอื้อ สวยกังเงียง นี่เต็มหมอ ใส่หมากอื้อ อื้ออื้อ อืม มีมือแม่ค่ะ นะ อืม โอ้ย อืมอืม ใส่เสือ ใส่ปังมาบอก งงอืมงงได้หลาย บ่เสิงเนาะ มันจะบ่เห็นแล้ว อืม มันคือเย็นเหรอ จะบ่เห็นน้ำ อืมบ่เห็นมักเผ็ด อืม อืมครับ มืดฝนเนาะฝนสิตก เด็กน้อยอยากไปไสเนาะ แม่ขอแกงใส่ผักหวานนำผักหวานบ้าน เขาเห็นนะนะหมากผักหวาน เอาเผ็ดอะไรพี่น้อง กัดหมากเผ็ดหมากเดียว ลูกโดดลูกโดด ถ้าก็อาบน้ำแล้ว อืม เออเคยวินก่อนตอนน้ำเทียม จะไปลินกันไป ไอ้เอ้ย เควินเอ้ย เควินมึงอะเด้อ เควิน เธอเออนะนะอาทิตย์หน่อยกับเควินอินดี้เพิ่นประดินเฮือนข้างๆนี่นะ มันมาส่งร้านอยู่เฮือนน้องก่อน อืม บแลนเด้อ เด้อ เออท้าวนี่พาน้องตะแลนมากินข้าวนี่ ไม่เท่าแกงน้ำไม้แซ่บๆมาสบายดีก่อนเอาอืมนอนมาอีกนะไม่ลูก ยังฮะ สบายดีกล้องพี่ลุง
แม่อันนี้ยังอ่ะ
สบายดี
อันนี้ยัง
ในหมาน่ะพี่ดา นั่งนั่งนั่ง นั่งเดี๋ยวมา มาสบายดีงามๆนี่เลยมากินข้าวก่อน
จะเป็น กินข้าว แม่อยากกินมาม่าเกาหลี
มาอย่างอ่ะ
ในกระเป๋าไปเลย
อืม
เทวิตโบเห็นเกือบสีเขียว ใส่เกือบเฮา
ไม่ใช่เกือบสีเขียว
บ่ฮู้บ่เห็นเขียคน
โอ้ย
คนเขาเอาไปที่
ในคู่อะไรได้สัก
เอากูก็ว่าเห็นแต่เกิบเข้าโคโลอยู่ว่ะ
ว่าว่า
เกือบเขามาจ้ะ
ว่าว่ามืออื่นจากไปเบิ่ง
อืม เอาจังเบิ้ง
เจ้าบัดซองรออยู่นี่ค่ะ
ไป ไปโรงเรียนเกือบเหียพี่น้องทงไปเด้อส่งมันมันแก้ไปเพิ่ง
ตรงนี้ ตรงนี้
ไปเอาไหมลูก
แม่ไปเอา
อยู่ข้างในนะ
นี่นี่เจแล้วบังกองเครื่องอยู่นอกครับนะ
เอาเอาภูเขาไปเลย
อืมต้องเอาลูก
ไปกระเป๋าแค่นี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้ด้วยพี่น้องเด้อขอบใจหลายที่เข้ามาติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดีครับประกอบ
น่าบ่ โอ้ย